ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่ก็มีก้อนเมฆมาบดบัง ค่อยๆมาบดบัง จนในที่สุด สถานที่แห่งนี้ก็ไม่มีแดดส่อง ลมพัดเย็นสบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เก๋อยู่ที่วัดปลายแหลม เพื่อมานมัสการเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมพันกรหรือเจ้าแม่กวนอิมพันมือ เป็นสัญลักษณ์แห่งการช่วยเหลือและปกป้องผู้คนจากทุกภัย พระองค์ได้แปลงกายเป็นปางพันกรพันเนตร เพื่อช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากจากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่แม่น้ำฮวงโห และอีกตำนานกล่าวถึงองค์หญิงเมี่ยวซ่าน ซึ่งช่วยพระบิดาที่ป่วยด้วยการสละดวงตาและแขนของพระองค์ เพื่อรักษาพระบิดาอย่างเต็มใจ ทำให้ดวงตาและแขนขององค์หญิงเมี่ยวซ่านกลับงอกขึ้นมาใหม่ ถึงพันมือ แต่ละมือสื่อถึงความเมตตาและการช่วยเหลือผู้คน เรื่องราวปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่กวนอิม ที่ได้ช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยครั้งใหญ่ แสดงถึงความเมตตากรุณา และปกป้องสรรพสัตว์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเคารพและบูชาเจ้าแม่กวนอิม จึงเป็นการแสดงออกถึงความหวัง และการขอพรเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เชื่อว่าหากมาขอพรจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นรอบด้าน ทั้งในด้านโชคลาภ การงาน และความสำเร็จทุกๆประการ เจ้าแม่กวนอิมพันกรองค์นี้ท่านประดิษฐานอยู่ที่วัดปลายแหลม และเก๋ได้มานั่งสมาธิถวายท่านเป็นเวลา 6 วัน หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสมานมัสการ ที่วัดปลายแหลมแห่งนี้ก็สามารถขอพรท่านได้จากวิดีโอที่เก๋ได้นำเสนอนี้ เพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเมตตาต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ขอให้ทุกๆท่านที่ได้ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมพันกรองค์นี้ ได้รับพรและสมหวัง ในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตามกำลังบุญของทุกท่าน ก่อนจบคลิปฝากทุกท่านที่เข้ามารับชม กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ